13 อาหารอันตราย กระตุ้นความดันสูง ถ้าไม่อยากไตวายแล้วตายก่อนวัย ห้ามกินเด็ดขาดหมอโอ๊คไลฟ์สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจาะลึกถึงอาหารที่จะกระตุ้นให้หลายคนบวมหมออยากจะบอกเพื่อนๆว่าความดันกับเกลือมันไปด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเราปกติดีเรากินเกลือได้มากกว่าคนที่เป็นความดันสูง โดยที่คนปกติกินเกลือได้ 2,400 ถึง 2,600 มิลลิกรัม จริงๆก็อย่าเกิน 3,000 มิลลิกรัม แต่ถ้าเกิดเรากินยาลดความดันอยู่ อย่ากินมากกว่า 2,000 มิลลิกรัม ช้อนชานึงเนี่ยมีโซเดียมแล้ว 2,000 มิลลิกรัม สถิติของอย.เขาบอกว่าแหล่งที่มาของโซเดียม 12% มาจากวัตถุดิบธรรมชาติ แต่ว่า 88% มาจากอาหารที่เรากินนี่แหละ เขามีสถิติบอกว่าคนไทยเราตอนนี้กินโซเดียม 4,350 มิลลิกรัมเลย เกินกว่าที่ต้องได้กิน 2 เท่า สัญญาณอันตรายความดันสูงมีอะไร ข้อที่ 1 คือใจสั่น เริ่มอันตรายต้องไปวัดความดันทุกเช้า อย่าให้เกิน 130 85 ถ้าเอาเป็นโรคเลยมากกว่า 140 90 วัดติดต่อกันอย่างน้อย 2 ครั้ง ห่างกันอย่างน้อย 1 เดือน โดยที่เราไม่ได้ไปวิ่งเล่นไปเครียดหรือว่าไปออกกำลังกายก่อน 2 คลื่นไส้อาเจียน 3 เวียนหัว 4 ปวดศีรษะ ปวดที่ท้ายทอย แล้วก็จะปวดขึ้นมาที่ตรงหลังหัว อาการอันตรายต่อไปตาผ้ามัว มือ เท้า ชา 8 หอบเหนื่อยง่าย อันที่ 9 เลือดกำเดาไหล ข้อที่ 10 เจ็บแน่นหน้าอก อันนี้อาจจะมีคอเลสเตอรอลหรือไขมันในเลือดที่อุดตัน มันตันไม่สนิทหรอก ถ้ามันตันสนิทคือหัวใจวายเสียชีวิตทันทีได้เลย ข้อสุดท้ายอันนี้อันตรายมากคือไม่มีอาการอะไรเลย จริงๆ แล้วความดันกับโรคอ้วนเนี่ยมันมีสาเหตุเดียวกัน นั่นก็คือภาวะดื้อต่ออินซูลิน ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าโซเดียมมันเป็นเพียงหนึ่งส่วนเท่านั้น น้ำตาลด้วยแหละที่ทำให้เราเนี่ยต้องกลัวโซเดียม ต้องกลัวเกลือ จริง ๆ แล้วโซเดียมเนี่ยสำคัญต่อร่างกายมาก แต่ว่าใครเป็นโรคความดันสูง แล้วก็อ้วน แล้วก็เป็นเบาหวานเนี่ยต้องลดอาหารที่มีโซเดียมสูง เรามาเข้าอาหารอันที่ 1 คือ อาหารสำเร็จรูป 1 วันใครที่เป็นความดันสูงโซเดียมห้ามเกิน 2,000 มิลลิกรัมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 1 ซองเนี่ย700 ถึง 1,400 มิลลิกรัม เห็นไหมมีปลาเส้นปลาหมึกเส้น ขนมกรุบกรอบที่โซเดียมสูงมาก จริง ๆ แล้วผมมองว่าทุกซองเนี่ยมันสูงเกิน 400 หมดเลย ซองไหนที่บอกว่า 200 กว่ามิลลิกรัมเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่จริงนะครับ ถ้าไปดูปริมาณอาจจะเป็นซองละ 5 บาท ถ้าเป็นซองละ 20 บาท โซเดียมหลายร้อยมิลลิกรัม มันไม่ใช่แค่เรื่องโซเดียมอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของน้ำตาล และไขมันเลวหรือว่าน้ำมันที่เขาใช้ทอดด้วย เปลี่ยนใหม่ผมให้อาหารที่จะช่วยลดความดันเพื่อนๆได้ แทนขนมก็คืออาหารที่มีแมกนีเซียมสูง แมกนีเซียมจะช่วยทำให้ความดันลดลงได้ แล้วถ้าเกิดขาดแมกนีเซียม ความดันก็จะสูง น้ำตาลก็จะคุมได้ไม่ดี เซลล์ก็จะใช้เผาผลาญน้ำตาลไม่ได้ ใครที่เป็นเบาหวานความดันอ่อนเพลีย เมื่อยเหนื่อยไปกินอาหารที่มีแมกนีเซียมสูง top 1 เมล็ดทานตะวัน ทานแทนขนมในรูปนี้ เมล็ดทานตะวัน 1 ซอง จะได้แมกนีเซียมประมาณ 100-200 มิลลิกรัม ทานได้ 1 ไม่เกิน 2 ซอง ถ้าให้ดีนะ กินขนมธรรมชาติสูตรหมอโอ๊คเมล็ดทานตะวันหรือเมล็ดฟักทองแทนขนมกรุบกรอบจะได้แมกนีเซียม ถ้าใครที่ไม่ชอบกินอยากได้ทางลัด ก็ลองไปหาแมกนีเซียมที่เป็นสารสกัดมา ถ้าจะให้ดีควรเป็น form bisglycinate จะไม่ระคายเคืองท้อง ถ้าเพื่อนๆอยากศึกษาเพิ่มเรื่องแมกนีเซียม bisglycinate ก็พิมพ์ว่าแมกนีเซียม เรื่องโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันมันคือจุดแรกเริ่มเดียวกัน คือภาวะดื้อต่ออินซูลิน แมกนีเซียมช่วยให้อินซูลินไวขึ้นได้ ไปหามาจากผักใบเขียว ไปหามาจากเมล็ดทานตะวัน ใครเป็นโรคอ้วนอยากได้สูตรลดไขมันพิมพ์ว่าลดไขมัน อาหารอันที่ 2 คืออาหารกระป๋องปลากระป๋องแบรนด์ผมไม่พูดแล้วกัน เห็นได้ว่า 1 กระป๋องมีพลังงาน 280 ไม่น้อยเลยทีเดียว ไขมัน 17 กรัม โปรตีน 23 กรัม โปรตีนสูงดี กากใยไม่มีน้ำตาล 2 กรัม แต่โซเดียม 680 มิลลิกรัม ถ้ากินปลากระป๋อง 1 กระป๋องเนี่ยหมอไม่แนะนำเพราะว่า 1 เลยปลากระป๋องอันเนี้ยไขมันเยอะน่าจะเป็นไขมันพืชแปลงรูปด้วย น้ำมันอันเนี้ยที่เขาใช้ในปลากระป๋องทำให้หลอดเลือดอักเสบทำให้เราแก่เร็วทำให้เราตายเร็ว ใครกินปลากระป๋องทุกวันก็เลี่ยงเนาะให้ไปเลือกสูตรหมอคือปลากระป๋องในน้ำแร่ น้ำแร่มีอะไร มีแมกนีเซียม มีโพแทสเซียม จะช่วยให้ร่างกายขับโซเดียมออกโพแทสเซียม แมกนีเซียมสำคัญ ดังนั้น if you want to eat canned fish นะถ้าอยากกินปลากระป๋องเปลี่ยนเป็นปลาทูน่าในน้ำแร่ ถ้าเพื่อนๆอยากศึกษาเพิ่มเรื่องแมกนีเซียมที่เป็นสารสกัด form bisglycinate จะไม่ระคายเคืองท้อง ก็พิมพ์ว่าแมกนีเซียม อาหารอันที่ 3 คือขนมปังโฮลวีตก็ไม่เว้น อันนี้หมอยกตัวอย่างโฮลวีตมาให้ด้วย healthy ไม่ใช่เหรอทำไมหมอมาบอกว่ากินโฮลวีตแล้วไม่ดี เพื่อนๆลองดูปริมาณโซเดียมก่อน คือจริง ๆ แล้วมันไม่แย่มาก ถ้าเราไม่อ้วน เราไม่เป็นเบาหวาน เราไม่เป็นความดัน คุณจะกินโฮลวีตก็ได้ ถ้าไม่เป็นลำไส้รั่วด้วยนะ ใครถ่ายไม่ออก ใครลำไส้มีปัญหา ใครที่ท้องผูก ใครที่เป็นสิว ใครที่ปวดข้อ ใครที่อุจจาระมีปัญหา ใครที่อึลำบาก หรือว่าท้องเสียสำหรับท้องผูก ลองไปตรวจหา gluten sensitivity หรือว่า gluten tolerance หรือว่า gluten allergy เขาเรียกว่าแพ้กลูเตน ขนมปังโฮลวีตหรือว่าในขนมปังขาวในโฮลวีตจะมีเยอะกว่าก็คือกลูเตน แล้วก็มีโซเดียมด้วย ใครที่เป็นสิวปวดข้อนะลำไส้ไม่ดี ลองเลิกกินขนมปัง ใครมีปัญหาเรื่องนี้บ้างครับ เรื่องลำไส้ เรื่องสิว เรื่องปวดข้อ เรื่องโรคอ้วน คุณอาจจะมีภาวะลำไส้รั่วอยู่ เรียกว่า leaky gut syndrome กลุ่มอาการลำไส้รั่ว ทำให้เป็นความดันได้ด้วยทำให้เป็นเบาหวาน เสี่ยงเป็นเส้นเลือดอักเสบ เสี่ยงเป็นสมองเสื่อม เสี่ยงเป็นสิว เสี่ยงปวดข้อ เพราะว่าเวลาลำไส้เรารั่วจากกลูเตน กลูเตนเป็นโปรตีนที่จะทำให้ลำไส้เราอักเสบ เยื่อบุจะฉีกขาดทำให้สารพิษ และก็พวกสารอาหารที่มันยังไม่ได้ถูกย่อยเนี่ยหลุดเข้าไปในร่างกายไปได้ทั่วร่างกายเลย ไปได้ที่สมองหลอดเลือดกล้ามเนื้อ ไปที่ข้อต่อไปได้หมดไปที่เซลล์ไขมันทำให้เราอักเสบ ดังนั้นขนมปังเนี่ยถ้ามีเทรนเนอร์คนไหนบอกให้กินขนมปังเยอะๆเนี่ยเปลี่ยนเทรนเนอร์นะครับคือขนมปังเนี่ยหนึ่งถ้าเอาเป็นขนมปังให้ดีเลย คือต้องเป็นไม่ดัดแปลงทางพันธุกรรมคือ non GMO ถ้า GMO คือเขาดัดแปลงเมล็ดธัญพืช เพื่อที่ให้เขาเนี่ยทนต่อแมลงทำให้ออกผลิตผลได้ดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเขาดัดแปลงทางพันธุกรรมเนี่ยเขาจะได้รับสารเคมีเขาจะใช้ยาฆ่าแมลงใส่ด้วย แล้วเขาจะทำให้ลำไส้เราเนี่ยอักเสบขนมปัง 1 แผ่นมีโซเดียมด้วย 135 มิลลิกรัม แล้ววันหนึ่งกินขนมปังกันกี่แผ่น ส่วนใหญ่ก็กินแซนด์วิชก็เป็น 2 แผ่นก็ได้โซเดียมเข้าไปละ 200 เกือบ 300 มิลลิกรัม แต่จำได้ไหมหมอโอ๊คบอกว่ามันไม่ใช่แค่โซเดียมอย่างเดียว มันคือแป้งด้วย มันคือกลูเตนด้วย ที่อาจจะทำให้เราความดันสูงไม่หาย ดังนั้นเปลี่ยนใหม่ขนมปังสูตรหมอโอ๊คคือขนมปังที่ทำจาก lactic acid producing ก็คือขนมปังราย ขนมปัง sourdough เพื่อนๆจะได้เชื้อโปรไบโอติกจากขนมปังไปบำรุงลำไส้ ก็ลองไปหากินแทน อย่าไปกินเป็น main หลัก ถ้าจะให้ดีก็เปลี่ยนใหม่ เอาโยเกิร์ตมาด้วย กินขนมปัง sourdough แค่นิดเดียว จิ้มกับโยเกิร์ต แล้วเพื่อนๆจะได้ทั้งโปรไบโอติก ลองโรยเมล็ดฟักทอง เมนูอาหารเช้าลดความดัน ขนมปัง sourdough rye bread 50 กรัม โยเกิร์ตกรีก หรือว่าจะเป็นโยเกิร์ตที่ไม่มีรสหวานเลย 1 ถ้วย มีเมล็ดฟักทองหรือเมล็ดทานตะวันประมาณไม่เกิน 30 กรัม อาจจะเพิ่มในเรื่องของผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง อย่างเช่นพวกฝรั่งสักครึ่งขีด อาจจะเพิ่มไข่ต้มอีก 1 ฟอง มีชาเขียวไม่หวาน 1 แก้ว ใครอยากเรียนลึกๆ คอร์ส IF ก็พิมพ์สนใจ IF มื้อนี้เพื่อนๆได้อะไรบ้าง โยเกิร์ตมีโปรไบโอติก ขนมปังรายมีโปรไบโอติกไปช่วยสมาน จะไปช่วยเพิ่มเชื้อดีในลำไส้ เมล็ดธัญพืชจากฟักทองแตงโมมีแมกนีเซียม ไข่มีโปรตีน ฝรั่งมีโพแทสเซียมมีวิตามินซี perfect เลยมื้อเช้า เลิกกินปาท่องโก๋ ขนมปังโอวัลตินอะไรพวกนี้ไม่เอากินแล้วแก่กินแล้วความดันสูงสำหรับโปรไบโอติกถ้าใครหาเสริมได้ แต่ย้ำว่าต้องเลือกให้เป็นต้องมีอย่างน้อย 100,000 ถึง 200,000 ล้านตัว แล้วก็มีพรีไบโอติกด้วย มีเชื้อมากกว่า 30 สายพันธุ์โปรไบโอติกไม่ใช่ยาลดความดัน แต่จะช่วยบรรเทาภาวะลำไส้ผิดปกติได้ ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมโปรไบโอติกตอนนี้เป็น pre-order เท่านั้นพิมพ์ว่าโปรไบโอติกนะครับหรือพิมพ์ว่าเชื้อ อาหารนั้นต่อไปอันที่ 4 คือแซนด์วิชเรามาดูกันว่าแซนด์วิชมันทำให้ความดันสูงยังไง Anatomy of the sandwich ให้ดูฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่แบบไม่ได้ลดเกลือเกือบ 200 ขนมปังบางที่ 200 มิลลิกรัมนะโซเดียม มีอะไรอีกมีมัสตาร์ดแต่บ้านเราไม่ใช่มัสตาร์ดบ้านเราใช้ มายองเนสแย่ไปใหญ่เลย มีโซเดียม มี trans fat มายองเนสคือยาพิษ มีอะไรอีก ผักโซเดียมแทบไม่มีกินผักเยอะ มีอะไรอีก ไก่งวง ฝรั่งกินไก่งวง บ้านเรากิน บ้านเราก็เป็นหมูเป็นไก่ ถ้าเป็นไก่อุตสาหกรรม เขาจะฉีดสเปรย์น้ำเกลือเข้าไป ให้ไก่มันมีปริมาตรเยอะขึ้นเราก็ได้เกลือแฝงเข้าไปอีก ตกแล้วแซนด์วิชอันนึงโซเดียมประมาณ 1,000 มิลลิกรัม บวกบวกเห็นไหมว่าแซนด์วิชอันเดียวเกลือเกิน 1 วัน อาหารอันที่ 6 คือชีส1 slice เนี่ยมีโซเดียม 140 มิลลิกรัม ใครที่ชอบกินฟาสต์ฟู้ดกินแฮมเบอร์เกอร์กินขนมปังเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อน ใครที่แบบอายุเยอะ 40-50 ผู้หญิงที่อายุเริ่มเยอะแล้วเริ่มเป็นความดัน 1 เลี่ยงนมเลี่ยงชีสเลี่ยงผลิตภัณฑ์จากวัว เพราะจะยิ่งทำให้ความดันสูงขึ้นจากโซเดียมจากน้ำตาลแลคโตส แล้วก็จากฮอร์โมนที่อยู่ในนมวัวด้วย ถ้ากลัวเรื่องกระดูกพรุนไม่ต้องไปดื่มนม แคลเซียมไปหามาจากงาขาวรำข้าวปลาซิวปลาสร้อยไม่เอาทอด หรือไปเอาจากผักใบเขียวผักเคลผักโขม ไปเอาจากพวกกุ้ง เปลือกกุ้ง พวกนี้มีแคลเซียมสูง แล้วไปกิน K2 ใครที่ความดันสูงเส้นเลือดอุดตัน แล้วใครที่น้ำตาลในเลือดสูง เลือดก็จะเหนียวความดันก็จะสูง นมวัว นมหวานชีสเนย จริงๆแล้วเนยไม่แย่เนยมาจากวัวมาจากหญ้าไม่แย่ ใครที่เป็นสิวอ้วนปวดข้อแล้วดื่มนมอยู่ หรือว่าดื่มชานมไข่มุก ดื่มกาแฟ 3 in 1 ดื่มอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีสัดส่วนของนม หรือครีมเลี่ยงได้เลี่ยงเลย ไปกินแคลเซียมสูตรหมอคือจากอาหารธรรมชาติ ต้องกิน K2 D3 ด้วย K2 จากเครื่องในสัตว์ตับวัว ตับหมู หรือจะมาจากถั่วเน่านัตโตะอาหารต้านกระดูกพรุนถั่วนัตโตะเครื่องใน เห็ดขาว ไข่แดง ปลาแซลมอน 5 อย่าง 5 อย่างนี้กินทุกวันกระดูกจะพรุนช้ามาก ใครที่กินแคลเซียมคาร์บอเนตระวังให้ดีๆ ต้องกิน K2 เสริมด้วยนะใครกินพวกแคลเทรตแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมอาหารเสริมในท้องตลาดทั่วไปอาจจะก่อโรคให้ตัวเองแบบไม่รู้ตัว แล้วก็ไปเสริม D3 K2 ด้วย ถ้าอยากดูสูตร D3 K2 ของโมกพิมพ์ว่า DK อาหารข้อที่ 7 8 9 รวมกันเลย คืออันที่ 1 สลามี่ในพิซซ่าโคตรแย่โซเดียมสูงมาก เนื้อรมควันรวมถึงแฮมรมควัน เกลือ เครื่องปรุงแล้วก็กะปิ เกลือ 1 วันห้ามเกิน 1 ช้อนชา น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะมีโซเดียม 1,001 ถึง 1,004 เยอะมาก ดังนั้นใครที่แบบกินส้มตำปูปลาร้าว่าทำอาหารเค็มๆ ห้ามกินถ้าเราความดันสูงกะปิ 1 ช้อนโต๊ะหนักกว่าน้ำปลาอีกกะปิ 1 ช้อนโต๊ะโซเดียม 1,400 มิลลิกรัม ความดันสูงไตวายในอนาคตถ้ากินทุกวัน มีอะไรอีกซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะมีประมาณ 400-500 มิลลิกรัม มีซอสปรุงด้วย พวกโชยุ 1 ช้อนโต๊ะก็ 1,115 มิลลิกรัมเลย เรากินอะไรที่มันมีเกลือแฝงที่เราไม่รู้อยู่บ้าง อาหารข้อที่ 10 11 12 คือน้ำซุปขนมถุง อาหารแช่แข็ง และผักดอง อาหารดองทั้งหลายต้องระวัง อ้าวเรามาดูกันว่าน้ำซุปก๋วยจั๊บมีน้ำตาลมีเกลือ น้ำซุปน้ำแกง ทุกแกงเลยเนี่ยจะมีโซเดียมสูง เลี่ยงได้เลี่ยง เปลี่ยนใหม่เป็นซุปจืด ซุปจืดหมอเคยให้ 5 เมนูอาหารเย็น ช่วยลดพุงลดความดัน ใครยังไม่เคยดูพิมพ์ว่ามื้อเย็น ลองไปทำซุปมะระขี้นก ลองไปทำซุปใบเชียงดาม ซุปบรอกโคลีและซุปเห็ดใส่กระดูกหมูนิดนึง อาหารแช่แข็ง เรามาดูกันว่าจะมีเกลือโซเดียมเท่าไหร่ เอาตั้งแต่น้อยสุดไปมากสุด ข้าวกะเพราไก่สำเร็จรูปมีโซเดียม 950 มิลลิกรัม ข้าวไก่เทริยากิมีโซเดียม 970 ข้าวหมูกระเทียม 970 มิลลิกรัม ข้าวผัดกุ้ง 1,000 มิลลิกรัม 1 มื้อเกินไปแล้วมากกว่าครึ่งหนึ่งอ้วนอีกข้าวเยอะโปรตีนน้อย อ่ะ มีอะไรอีก ข้าวคลุกน้ำพริกปลาทู โซเดียม 1,390 ข้าวผัดปูสำเร็จรูป 1,200 มิลลิกรัม ข้าวกะเพราไก่ของยี่ห้อซอโซ่พอพาน 1,040 มิลลิกรัม คนไทย 20% 100 คน 20 คนเป็นความดันมาจากอาหารสำเร็จรูปส่วนหนึ่งนะ ดังนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงเลย เปลี่ยนใหม่กินอาหารสูตรหมอโอ๊คอาหารมื้อเย็นสูตรหมอโอ๊คก็พิมพ์ว่ามื้อเย็น ข้อที่ 13 นั่นก็คืออาหาร junk food ทุกอย่าง อาหารแปรรูปทุกชนิดมีอะไรบ้างฮอทดอกแฮมเบอร์เกอร์ พิซซ่า ไก่ทอด นักเก็ตไก่ ขนมขบเคี้ยว เบเกอรี่ มีโซเดียมมากกว่า 414 มิลลิกรัม แซนด์วิชมากกว่า 500 เนาะเราพูดไปแล้วแซนด์วิชจริงๆ เป็นพันนะครับ พิซซ่าขึ้นอยู่กับว่ากินกี่ชิ้น ฮอทดอกเป็นพันเหมือนกัน นักเก็ตไก่หลายร้อย แล้วก็ตัวไก่ทอดมันมีน้ำมันหลอดเลือดอักเสบ แล้วถ้าเกิดเป็นไก่อุตสาหกรรมจะได้โซเดียมมากกว่าเดิมอีกด้วย มีอยู่ 4 อย่างที่ต้องเลี่ยงสุดชีวิต น้ำตาลและเกลือและน้ำมันแปลงรูปและธัญพืชแปลงรูป เกลือแฝง น้ำตาลแปลงรูป น้ำตาลขัดสี น้ำมันพืชแปลงรูป แล้วก็ธัญพืชขัดสี เลิก 4 อย่างนี้ชีวิตท่านจะดีขึ้น ใครกินอยู่เลี่ยงนะครับ เรามาดูแล้วกินอะไรได้ สูตรอาหารลดความดันของหมอโอ๊คอันที่ 1 คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มี resveratrol เปลือกสีม่วงๆ จะช่วยลดภาวะอักเสบ ช่วยกระตุ้นยีนชะลอวัย ถ้าใครอยากศึกษาเรื่องสารสกัดเป็นสารเสริมอาหาร resveratrol และ NMN พิมพ์ว่าย้อนวัย แต่ไปหาได้จากบลูเบอรี่มัลเบอรี่นะแล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตอาหารอันที่ 2 ช่วยลดความดันได้คือผักใบเขียวทุกชนิดตั้งแต่ผักโขม ผักเคล บรอกโคลี กวางตุ้ง กระเจี๊ยบ เชียงดา ดีมาก มะระ parsley bok choy ความรู้เนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของคอร์ส IF เพียงเสี้ยวเดียวมีเรื่องชะลอวัยลดความดันลดไขมัน ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายแบบหน้าเด็กใครชอบแบบนี้ก็พิมพ์ว่าสนใจ IF มีอะไรอีกเมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน sunflower seed ช่วยลดความดันได้ดีมาก เพราะมีแมกนีเซียมธรรมชาติ มันคือธัญพืชมีกากใยมีโปรตีน มีสารพฤกษาเคมีด้วย อาการขาดแมกนีเซียม 1 เลย ความดันสูง มีอะไรอีกกล้ามเนื้อเกร็งกระตุก หัวใจเต้นผิดจังหวะ มือเท้าชาบ่อย ใครที่กระดูกบาง กระดูกพรุน เจ็บกระดูก ใครที่เหนื่อยเหนื่อยตลอดเวลา แก้ไขโดยเพิ่มแมกนีเซียมธรรมชาติ เพิ่ม CoQ10 และโอเมก้า 3 ใครที่คลื่นไส้อาเจียนบ่อย แล้วก็ไม่ค่อยอยากอาหาร ใครที่ลำไส้ไม่ดีท้องผูก ใครที่ปวดหัวบ่อย ปวดไมเกรน ปวดตึบๆปวดท้ายทอย มีอะไรอีก brain fog คือคิดอะไรไม่ออกมึน สับสนไปเสริม CoQ10 ไปเสริมแมกนีเซียม พิมพ์ว่าหัวใจสำหรับ Q10 ไปกินอาหารธรรมชาติที่ผมบอก ไปกินโอเมก้า 3 ไปกินปลาแซลมอน ไปนั่งสมาธิ ไปออกกำลังกาย ไปทำ IF ลดเกลือ ลดน้ำตาล ลดน้ำมัน ไปกินน้ำมันแบบ unrefined ขาดแมกนีเซียมมีเรื่องของคิดอะไรไม่ออกนี่เขาเรียกว่า mental disorder และ depression เรื่องของซึมเศร้าง่าย นอยง่าย เศร้าเก่ง ไปกินอาหารธรรมชาติบลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่อะโวคาโด ปลาแซลมอน ผักใบเขียว ผักสีม่วง ไปกินวิตามินซีด้วยจากกีวีทอง จากพริกหวาน ใครอยากศึกษาเพิ่มเรื่องวิตามินซีชนิดพิเศษไลโปโซมที่ดูดซึมได้ดีกว่าในท้องตลาด พิมพ์ว่าวิตามินซี สิ่งที่ทำให้เราขาดแมกนีเซียมก็คือ 1. เรากินอาหารที่ผมบอกมาไม่พอ 2. ดื่มน้ำ RO reverse osmosis 3. กินธัญพืชที่มาจากดินไม่ดี 4. กินยาต้านปฏิชีวนะเยอะไป ใครกินยาลดความอ้วนเนี่ยมันจะได้ยาขับปัสสาวะไปด้วย ใครที่ท้องผูกถ่ายท้องบ่อย ใครที่ออกกำลังกายเยอะๆ จะขาดแมกนีเซียมได้ ผู้สูงอายุใครที่อายุมากกว่า 40 ต้องกินอาหารที่มีแมกนีเซียมเยอะๆ หรือว่าไปเสริมแมกนีเซียมสูตรหมอโอ๊คจะเป็น bisglycinate ก็พิมพ์ว่าแมกนีเซียม ใครที่ดื่มเหล้าต้องเสริมแมกนีเซียม แล้วใครที่เป็นความดันต้องเสริมแมกนีเซียม และมีอีกหนึ่งผักที่จะช่วยในเรื่องของลดน้ำตาลในเลือด จะเป็นผลพลอยได้ของการควบคุมความไวของอินซูลิน การเสริมใบเชียงดาต้องปลอดสารด้วย สวนของครอบครัวหมอโอ๊คไม่มีสารเคมี ใครอยากดูใบเซอร์ลองถามทีมงาน ใครเป็นเบาหวานน้ำตาลเลือดสูง ลองกินเชียงดาหลังอาหารทันทีทุกวันทุกมื้อ ควบคู่กับยาลดน้ำตาล แต่อย่ากินเกิน 500ถึง1,000 มิลลิกรัม ของหมอโอ๊คเองจะเป็นเชียงดา 500 มิลลิกรัม กินหลังอาหาร 1 เม็ด ใครอยากดูเชียงดาปลอดสารออร์แกนิก สวนบ้านหมอโอ๊คเองพิมพ์ว่าเชียงดา